เร็วเร็วเร็วมาเร็ว เราได้ยินเสียงคนนะฮะไม่รู้พูดภาษาอะไรนะครับอยู่ข้างในตรงนู้นเลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนนท์วันไลฟ์ครับผมวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเราจะฝังแคปซูลเป็นเวลา หนึ่ง ปีห้ามเปิดจนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะมาหาทำเลก่อนว่าจะฝังตรงไหนนะครับไปฮะเดี๋ยวเราจะเดินดูเรื่อยๆเลยว่าข้างในสุดตรงนู้นนะครับมันจะมีอะไรนะฮะ เออจริงๆก็เฮ้ย เหมือนเป็นเครื่องผ่าตัดเลยว่ะมึงที่โรงพยาบาลใช้อ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าคือ
เฮ้ยร้านทำผม
เออไปร้านทำผมอ่ะ
เครื่องข้างในเห็นนะ
เออ
มันมีเครื่องข้างในอีกอ่ะมันเหมือนฝาเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ ที่อบผมเหรอ
เออเป็นที่อบผมอ่ะมันจะมืดเกินไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไม่ได้ทำภารกิจฝังของเราแล้วกันไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูว่าข้างในข้างในนู้นอ่ะสุดนู้นมันคืออะไรนะไป โอเคคือป่าในนี้เหมือนในเกมเลยวะเหมือนในหนังฆาตกรฆาตกรรมอะเราไม่รู้ว่าที่นี่นะครับมันจะมี เหตุอะไรไม่ดีหรือเปล่านะแต่ไม่น่ามีนะฮะ ดูดิ แล้วก็มีเสียงสัตว์ดังกรอบแก๊บกรอบแก๊บกรอบแก๊บนะครับ นี่มายังไม่ถึงครึ่งทางเลยอะเหมือนจะเป็นโครงการหมู่บ้านร้างครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยไม่รู้จะมีบ้านร้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไป ทุกคนครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้กันเหมือนเขาแบ่งเป็นล็อกๆของหมู่บ้านเลยอะ แล้วมันทิ้งร้างอยู่อย่างเงี้ยรกอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ไปดูกันไป โหแม่งดูน่ากลัวจัด แล้วก่อนนะมึงกับกูมาทำหาอะไรในนี้แน่ไหม
นั่นดิ กูคิดอยู่เหมือนกัน
เรามาตั้งแคมป์ตรงนั้นไหม
มืดก็มืด มืดก็มืด
ฮะ เรามาตั้งแคมป์ในนู้นไหมยี่สิบสี่ชั่วโมง
กู กูมาส่งมึงก็พอนะ
<laughs> เฮ้ยตอนนี้ครับบรรยากาศเริ่มมืดแล้ว ตรงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกดูเสาดิเสาแม่งเอียงจะล้มแล้วอะ นี่
อืม
เฮียถ้าเกิดว่ามีตัวอะไรวิ่งโผล่มา jump scare วิ่งแหวกแหวกอันเนี้ยมาแหวกกิ่งอะแหวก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 
อืม
ดูดิเหมือนมีคนมาทำอะไรไม่รู้ครับมีขวดนะขวดน้ำแล้วก็ขวดน้ำมันเว้ยมันจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเพราะข้างหน้าจะเป็นทางตันครับรถวิ่งไม่ได้ แล้วถังน้ำมันน่ะเขามาทำอะไรวะ เฮ้ย อาจเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดเหตุอะไรบางอย่างที่ต้องใช้น้ำมันเพื่อจุดไฟเป็นเชื้อเพลิง
เปล่าเขามาทำขนมกินไง
ทำขนมกิน
เห็นป่ะ
เออเนี่ยขนมไม่ใช่ขนมนะอาจจะมีมาริโออยู่ข้างในนะมาริโอตัวจริงไอ้อะไรกูวะจะมืดแล้วกูกลัวแล้วไปข้างในกันดีกว่า เราได้ยินเสียงคนนะฮะไม่รู้พูดภาษาอะไรนะครับอยู่ข้างในตรงนู้นเลย ไปทุกคนพร้อมแล้วก็ let's go นี่มีตะกร้าอะไรด้วย
ไม่ใช่
ตะกร้าแล้วทำอะไร
ต่อหม้อปูน
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยแล้วกันเสียงนั้นมันคือเสียงอะไรนะทุกคนไปกดไลค์ก่อนหายไปสองเดือนก็เป็นกำลังใจ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับทุกคน let's go ไปชาววันไลฟ์ เสียงเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นคนไทยนั่นแหละไปเราเข้าไปดูอาจจะมีบ้านคนอยู่ก็ได้ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนนะครับ
อืม
ไป เร็วเร็วเร็วมาเร็ว ต้องคานว่ะ <laughs> ไม่ได้คาน ใช่ฮะโอเคสรุปก็คือบ้านคนนั่นเองนะครับ โอ้ยบรรยากาศไม่เหมือนในเกมเลยอะ
อืม
ดูต้นมะพร้าวดิ กูนึกว่า Siren Head นั่นน่ะ
ใช่ไหมนี่
โอ้โห
อืม
บรรยากาศสุดหลอนนะฮะ ด้านหลังสุดเนี่ยเป็นคลองนะครับแล้วก็เป็นสวนผักอะไรต่างๆวันนี้มีศาลพระภูมิด้วย
มีจักรยาน
น่าจะเป็นศาลพระภูมิของที่ดินในหมู่บ้านนี้แน่เลยอ่ะ เราไหว้ก่อนดีกว่าไหม
วายด้วย
มีจักรยานมีรถของเล่นนะครับขโมยปะขโมยได้ไหม
ไม่จักรยาน ยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะ
เออมีคนอยู่เสียงต้นไผ่สีกันนะอีแอดอีแอดอีแอดหือ ไปเถอะไปมันมีกลิ่นเน่าๆอ่ะไหม กลิ่นแม่งเน่าๆไปเดี๋ยวเราไปดูน้องๆเล่นน้ำดีกว่า
น้ำเน่า นี่ไงเล่นน้ำมันอยู่เนี่ย
นี่ไงมีน้องเล่นน้ำอยู่ อ๋อมาถ่ายถ่ายคลิปเฉยๆครับ ครับผม
เอาน้ำไม่ลึกก็ยืนกันได้หรือว่า
คุยกันได้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ในหมู่บ้านนี้นะครับก็ยังไม่มีบ้านร้างอะไรเยอะมากมายไปประดิษฐ์ time machine ดีกว่าเพราะว่าเราจะต้องรีบไปฝังแล้ว แล้วก็เดี๋ยวดูครับว่าของที่เราใส่ในแคปซูลเนี่ยอีกหนึ่งปีเราจะมาเปิดดูครับว่ามีอะไรบ้างเสื้อนนวันไลท์นะครับผมอันนี้เป็นเสื้อที่ทำจากตลาดนัดผมเนี่ยไม่เคยทำเสื้อเลยนะฮะแล้วมันอยู่กับนนมานานมากนะครับเก็บไว้อีกหนึ่งปีเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาใส่มันแล้วกันนะไม่ถ้าเป็นมึงอ่ะมึงอยากเก็บอะไรประทังชีวิตอะไรเงี้ยอาหารก่อนใช่ไหม
เอ็ม อาร์ อี
เอ็ม อาร์ อี เอออย่างที่สองนะครับผมเป็นอาหารกระป๋องอีกหนึ่งปีเรามาเปิดแล้วก็เดี๋ยวจะมากินกันขาดไม่ได้เลยฮะแมสใครจะไปรู้นะว่าอีกหนึ่งปีอ่ะแมสแม่งหาไม่ได้แล้วคนอาจจะแย่งชิงกันทั้งโลกอะไรเงี้ยผลิตไม่ทันเดี๋ยวอีกหนึ่งปีเราจะมาใส่มันนาฬิกานะครับตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับผมนี่เฮ้ยเลขสวยว่ะวันนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับหกโมงสิบเอ็ดนาทีนะฮะเราจะฝังไปพร้อมกันแล้วไม่รู้ว่าอีกหนึ่งปีเนี่ยถ่านแม่งจะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะขาดไม่ได้เลยนะครับแผนภูมินะครับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมในประเทศไทยนะฮะของวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดอีกหนึ่งปีเนี่ยจะอัปเดตแล้วจะเป็นยังไงบ้างข้อมูลติดเชื้อหรือว่าอะไรอย่างงี้นะฮะผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก รายนะฮะคนที่หายป่วยเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คนเออถือว่าเยอะอยู่นะถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมแต่ผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ยังเยอะนะฮะหายป่วยแล้วนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบ คนนะครับผู้เสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด คนนะฮะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับผมมีผู้ป่วยสะสมทั้งหมดนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหก คนโคตรเยอะนะฮะเดี๋ยวเรามารอดูอีกหนึ่งปีนะครับหวังว่ามันจะดีขึ้นแล้วก็กลายเป็นศูนย์หมดเลยนะครับผมผู้ติดเชื้อให้เหลือศูนย์ไปเลยนะฮะข้อมูลน้ำท่วมของปีหกสี่นี้นะครับผมพื้นที่น้ำท่วมแบบคิดเป็นไร่นะเว้ยณวันที่สิบเอ็ดเนี่ยทั้งหมดนะครับ สองล้านเจ็ดหมื่นสี่พัน ไร่โคตรเยอะคือทั้งประเทศนะเว้ยทุกคนหรืออาจจะเยอะกว่านี้ผมอาจจะหาข้อมูลผิดนะครับเรามาเช็คกันว่าในปีหน้าเนี่ยน้ำมันจะท่วมอีกหรือเปล่าก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะฮะนี่ก็จะเป็นนะครับข้อมูลผู้ติดตามนะครับในช่องนนวันไลท์นะผมก็จะปริ้นมาคร่าวๆแล้วกันเก็บไว้ดูแล้วกันนะให้ดูแบบรู้สึกว่าเออ ทุกคนที่ยังดูเราอยู่ตอนนี้นะมีพระคุณกับเรามากแล้วก็คอยติดตามเราอะไรอย่างนี้คอมเมนต์แคปมาเท่านี้เพราะว่าไม่ได้อัพคลิปมันก็ไม่ค่อยมีคอมเมนต์นะพี่ไม่ทำคลิปนานนะคิดถึงในอีกหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยพัฒนาการของช่องเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนตอนนี้ยอดวิวน้อยเอาเงินจากไหนเลี้ยงชีพคะผมทำช่องอีกช่องหนึ่งโบวี่นนท์นะครับก็ยังพอมีรายได้ยอดวิวมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากครับก็พออยู่ได้ก็พอแบบทำเอามันทำเอาสนุกอะไรเงี้ยเออโอ้ย <laughs> จะล้มไม่ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายนะอีกหนึ่งปีมาดูว่าเราจะทำได้ไหมนะครับตอนนี้เนี่ยช่องเรานะครับมี Subscribe อยู่ที่ ห้าแสน Subscribe นะครับและเรามาเปิดแคปซูลเนี่ยหวังว่าอีกหนึ่งปีนะครับมันจะถึงหนึ่งล้าน Subscribe นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่กดติดตามแล้วก็ Facebook ตอนนี้นะครับ สองแสนสี่หมื่น คนติดตามนะฮะก็หวังไว้ว่าอีกหนึ่งปีมันจะหนึ่งล้านแล้วก็สร้างบ้านให้แม่นะครับก็เป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งแล้วก็รถใหม่จริงๆก็มีเป้าหมายเยอะแหละหลักๆก็ประมาณนี้นะครับเจ้าตัวนี้ให้เฝ้าแคปซูลเราไว้นะสีหน้าของมันก็จะแบบยิ้มแย้มยิ้มแย้มอะไรแบบนี้เนี่ยดูดิเป็นยิ้มที่มีความสุขนะครับก็หวังว่าทั้งเรื่องน้ำท่วมเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็หวังว่าจะให้ดีขึ้นนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะฮะไปเดี๋ยวเราใส่แคปซูลกันเลยแล้วก็เดี๋ยวเตรียมไปหาที่ฝังกันทุกคน ใส่ทุกอย่างไปแล้วนะครับผมก็หวังว่าอีกหนึ่งปีเนี่ยมึงว่าจะมีคนมาเจอปะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะขาดไม่ได้เลยเผื่อในอนาคตเนี่ยโลกของเราแม่งแบบ ไม่มีไฟแช็กใช้อะไฟฟ้าแม่งขาดแคลนทั้งโลกอะไรเงี้ยนี่ผมยังมีไฟเผื่อแบบว่าคนอื่นๆเนี่ยในอนาคตเนี่ยอีกหนึ่งปี <laughs> กูก็เวอร์ไปเนาะเราแม่งมีไฟแช็กเว้ยเผื่อเป็นแบบต้นกำเนิดให้นักวิทยาศาสตร์ทดลองแล้วก็ผลิตไฟแช็กเพิ่มได้อะไรเงี้ยเออเผื่อแบบจะช่วยโลกอะไรเงี้ยอะไรของกูวะ โอเคกูว่าพอแล้วล่ะ ในป้ายก็เขียนว่าห้ามเปิดจนกว่าจะถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับฝังแคปซูลกันนะครับ เดี๋ยวตอนคืนเขาคิดว่าแบบว่าเฮ้ย มาฝังฆาตกรรมศพใครเปล่าวะ <laughs> ดูหนังเยอะไปที่ ลองดูก่อนนะดูก่อนนะเนี่ย
ได้เออ
มันจะนูนๆอ่ะ อีกหนึ่งปีเจอกันครับผมวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งให้นนท์วันไลฟ์นะครับซูนข้ามกาลเวลาบ๊ายบายทุกคนครับ